สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะขอเริ่มที่แชร์สไลด์ก่อนนะคะ ตอนนี้เห็นสไลด์ไหมคะ ก็เดี๋ยวสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดในหัวข้อ SentinelOne Network Discovery นะคะ ก็เราจะมาสำรวจความสามารถที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของแพลตฟอร์ม SentinelOne ค่ะ ก็คือตัว Network Discovery นะคะ ที่จะช่วยให้มองเห็นและควบคุมทุกสิ่งที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายของเครือข่าย Network ของเราได้อย่างไม่เคยมีแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ ก็ทำไม Network Discovery ถึงมีความสำคัญในยุคนี้ใช่ไหมคะ ให้เราลองจินตนาการถึงเครือข่ายในองค์กรของเราดูค่ะว่านอกจากคอมพิวเตอร์หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นของทางองค์กรเราแล้วอะค่ะ เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าไม่มีอุปกรณ์อื่นๆที่แอบมาเชื่อมต่อแล้วอุปกรณ์เหล่านั้นที่แอบมาเชื่อมต่อในเครือข่ายของเราอะค่ะ จะมีการติดตั้งซอฟต์แวร์รักษาความปลอดภัยใดๆไว้ ซึ่งถ้าไม่มีการติดตั้งซอฟต์แวร์ที่มีการรักษาความปลอดภัยไว้ใช่ไหมคะ ก็จะทำให้กลายเป็นจุดบอดค่ะ ที่ทำให้ง่ายต่อการถูกโจมตี ซึ่งตัว Network Discovery เนี่ยค่ะ ก็จะมาทำให้สามารถเปลี่ยนจุดบอดเหล่านั้นให้กลายเป็นจุดแข็งด้านความปลอดภัยได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ แล้วNetwork Discovery เนี่ยคืออะไรและทำงานยังไงใช่ไหมคะ SentinelOne Network Discovery นะคะ ก็คือฟีเจอร์ที่อยู่ใน SentinelOne Endpoint Agent ที่มีอยู่แล้วค่ะ ไม่ใช่ซอฟต์แวร์แยกต่างหากแต่เป็นความสามารถเสริมของตัว SentinelOne เองเพื่อมาช่วยให้สอดส่องหรือว่าระบุอุปกรณ์อื่นๆบนเครือข่ายของเราได้ค่ะ โดยหลักการทำงานของตัว Network Discovery นะคะ ไม่จำเป็นต้องถูกติดตั้งบนทุกอุปกรณ์ค่ะ แค่เครื่องใดเครื่องหนึ่งในระบบของเราเนี่ยค่ะ มีการติดตั้ง SentinelOne Agent อยู่แล้วนะคะ ก็จะสามารถทำงานคล้ายกับนักสืบดิจิทัลค่ะ ก็จะสามารถฟังและวิเคราะห์การรับส่งข้อมูลของเครือข่ายรอบๆตัวเราได้ค่ะ สามารถรวบรวมข้อมูลเชิงลึกจากการสื่อสารของอุปกรณ์ต่างๆ ได้ค่ะ เช่น MAC address หรือว่า IP address ของอุปกรณ์หรือว่าเครือข่ายที่เข้ามาเชื่อมต่อในเครือข่ายของเราค่ะ สามารถจำแนกประเภทแล้วก็แสดงข้อมูลของอุปกรณ์เหล่านั้นได้บนตัวคอนโซลของ SentinelOne เลยค่ะ อย่างตัวรูปภาพนี้นะคะ ก็คือเราจะมีตัวที่เป็นโลโก้ SentinelOne ตัวสีม่วงๆเนี่ยค่ะ อยู่ 3 เครื่องใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเส้นประเชื่อมต่อไปยังเครื่องที่เป็นเครื่องสีเทาๆเครื่องสีเทาๆพวกนี้ค่ะ ก็คือเครื่องที่อาจจะไม่ได้มี agent ของ SentinelOne เป็นเครื่องที่มาเชื่อมต่อบนระบบ network ของเราใช่ไหมคะเครื่องที่มี agent SentinelOne ของเราอะค่ะ ก็จะสอดส่อง agent เครื่องที่มี agent นะคะ ก็จะทำงานร่วมกันเพื่อสอดส่องเครื่องที่มาเชื่อมต่อว่ามีความอันตรายยังไง ปลอดภัยไหมอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะขอเปลี่ยนสไลด์เป็นตัวหน้าคอนโซลของ SentinelOne นะคะ เพื่อโชว์ให้ดูเป็นตัว demo ค่ะ ตอนนี้เห็นหน้าจอไหมคะ ขอเลือกเป็นแบบนี้แทนแล้วกันนะคะ อันนี้เห็นหน้าจอไหมคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าคอนโซลของ SentinelOne ค่ะ ในหัวข้อ Network Discovery นะคะ เราก็จะเห็นทั้ง dashboard ต่างๆนะคะ เป็นเห็น device ว่ามี device ที่เชื่อมต่ออยู่ทั้งหมดกี่ device ค่ะ เห็น OS type นะคะ แล้วก็เห็น list รายการต่างๆ ว่าเป็นเครื่อง IP อะไรมีรายละเอียดต่างๆบอกค่ะ ในส่วนของ ส่วนสำคัญที่เราควรจะดูเป็นหลักนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Secure State ตรงนี้ค่ะ ตัว Secure State เนี่ยค่ะ ก็จะมี status บอกค่ะว่าไม่ว่าจะเป็น unsupport ที่อุปกรณ์ที่มาเชื่อมต่อกับเครือข่ายของเราแล้วไม่ได้มีการ support หรือว่า unknown นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่มาเชื่อมต่อกับเครือข่ายของเราแล้ว ไม่สามารถระบุได้ค่ะ เป็น ตัว SentinelOne ไม่รู้จักไม่สามารถระบุได้ แล้วก็ในส่วนของ unsecure ก็คือจะเป็นการ อุปกรณ์ที่อาจจะไม่มีความปลอดภัยหรือว่าเรา อาจจะยังไม่ได้ไป verify มันว่ามันมีความปลอดภัยเป็นเครื่องที่เราอนุญาตอะไรแบบนี้ค่ะ ตัว Secure ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเครื่องที่มีการติดตั้ง Agent SentinelOne ไว้ค่ะ ที่เราจะสามารถตรวจสอบได้ เป็นเครื่องที่ปลอดภัยถูกรองรับโดย SentinelOne เพราะว่ามี Agent ติดตั้งไว้ค่ะ ก็จะสามารถกดเข้ามาอย่างที่กดเข้ามาเมื่อกี้ได้นะคะ ก็จะเห็นรายละเอียดว่า มีความเป็น Secure ทั้งหมดมีกี่เครื่อง แล้วก็เป็นเครื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง อย่างที่เห็นใน Device Total ตรงนี้ก็จะเป็น Workstation ทั้งหมดเลยค่ะ มี OS Type เป็น Windows ค่ะ เรากดเข้าไปนะคะ เราก็จะสามารถเห็นรายละเอียดได้ค่ะว่า มี hostname ชื่ออะไร มี OS อะไร IP address อะไร มี MAC address อะไร แล้วก็มี domain name อะไร เป็นเครื่องของ ผู้ผลิตไหนอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ <coughs> ตรงส่วน อื่นๆก็สามารถกดเข้าไปดูได้เหมือนกันนะคะ อย่าง Unsecure อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะสามารถกดไปดูได้ค่ะว่าเครื่องที่ Unsecure เนี่ยมีทั้งหมดกี่เครื่อง และเป็นเครื่องเกี่ยวกับอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้ากดเข้ามาก็จะมีรายละเอียดเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็เครื่องที่ Unsecure หรือว่า อาจจะ Unsupport หรือว่า Unknown ค่ะ เราจะสามารถกด Review Device ได้ค่ะ เพื่อ ตั้งค่า status ของมันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น No Task Under Analysis หรือว่า Allow นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเรามาปรับเป็น Allow ค่ะ ก็จะสามารถอนุญาต ทำให้เครื่องอะค่ะกลายเป็นเครื่องที่ปลอดภัย ที่เราอนุญาตให้มีการเชื่อมต่อกับ network ของเราแบบปลอดภัยได้ค่ะ ส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของฟิลเตอร์ค่ะ เราสามารถเลือกฟิลเตอร์ได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ อันนี้ตรงส่วนนี้นะคะ ก็จะสามารถฟิลเตอร์เวลาได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น12 ชั่วโมง 24 ชั่วโมง 3 วัน หรือว่า 7 วันอะไรอย่างนี้ เราก็จะเลือกฟิลเตอร์ดูได้ว่า เราอยากดูข้อมูลย้อนหลังไปกี่วัน มีอะไรเชื่อมต่อกับระบบของเราบ้าง เครือข่ายของเราบ้างอย่างนี้ค่ะ อย่างที่จะโชว์ให้ดูนี่นะคะ ก็จะเป็น ในส่วนของ ก็จะมีในส่วนของ device review ค่ะ ก็จะดูได้ว่าเรายังไม่ได้รีวิวเครื่องไหนเรา allow เครื่องไหนไว้แล้วบ้าง หรือว่าเครื่องไหนยังไม่ได้ เครื่องไหนอยู่ใน under analysis หรือว่าเครื่องไหนแบบว่าตั้งไม่ให้เป็นไม่เชื่อใจอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ OS นะคะตัว SentinelOne นะคะ ก็จะสามารถจำแนก OS ให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Linux หรือว่า Unknown ก็คือไม่สามารถระบุได้ หรือเป็น Windows หรือเครื่อง Android ที่เชื่อมต่อเข้ามาก็สามารถแยกได้ค่ะ เป็น mobile phone อะไรอย่างนี้ก็จะมีให้เห็นตรงส่วนนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Apple หรือว่า Android OS ต่างๆ ก็จะมีให้ดูได้อย่างหลากหลายเลยค่ะ แล้วก็ Secure State ก็จะเป็นเหมือนอย่างเมื่อกี้เลยค่ะ เราก็จะสามารถฟิลเตอร์เลือกได้ แล้วเราก็จะมีตัว device type ค่ะ เราก็จะสามารถเลือกระบุได้เลยว่า เราจะดูว่าเซิร์ฟเวอร์ที่อาจจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของเราเอง ที่อาจจะถูกระบุว่าไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะสามารถดูได้เดี๋ยว อย่างอันนี้เดี๋ยวจะขอโชว์ให้ดูเป็นอย่าง เป็น Linux นะคะที่ unsecure เป็น OS Linux ที่มี Secure State เป็น unsecure แล้วก็ เป็นเซิร์ฟเวอร์ของเรานะคะ แล้วก็มีใส่เป็น Recovery Method เป็น SNMP ค่ะ เราก็จะสามารถดูได้จาก list รายการตรงนี้ค่ะว่า เซิร์ฟเวอร์ตัวไหนของเรา IP ไหนของเราเนี่ยนะคะ ที่มี state unsecure แล้วอาจจะทำให้มีปัญหาตอนการใช้งาน เพราะว่า SentinelOne มีการระบุแบบนี้ เราก็จะสามารถมาตั้งค่าจากตัว Review Device ตรงนี้ที่บอกไปเมื่อกี้ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Setting ค่ะ Setting ต่างๆของตัว Network Discovery นะคะ เดี๋ยวขอเริ่มที่ General Setting อันนี้นะคะก็จะเป็นการ Setting แบบทั่วไปเราจะเปิดฟังก์ชันปิดฟังก์ชันอะไรแบบนี้ได้ค่ะ เราสามารถตั้งเวลาสแกนได้ค่ะว่าทุกกี่วิอะไรแบบนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Active Scan Config นะคะ เรา เราจะเห็นได้ว่าตัว Network Discovery นะคะใช้เทคนิคอะไรบ้างในการสแกนค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ICMP SNMP MDNS SMB DNS หรือว่าอาจจะเป็น UDP port TCP port นะคะ อย่างที่ตั้งค่าให้เห็นตรงนี้ก็จะติ๊กไว้ทุกอย่างก็จะมีการกำหนด TCP port ไว้ให้เห็นในส่วนนี้ค่ะ ส่วนข้างล่างนี้นะคะก็คือตัว global scan ค่ะ ก็คือถ้าเรามีอุปกรณ์ที่ละเอียดอ่อนหรือว่าต้องการยกเว้นการสแกนนะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นเครื่องจักรในโรงงานหรือว่า เครื่องปรินเตอร์อะไรต่างๆ ที่เราต้องการจะยกเว้นการสแกนนะคะ เราสามารถเพิ่มช่วง IP address ของอุปกรณ์เหล่านั้นลงในรายการนี้ได้ค่ะ ซึ่งจะช่วยป้องกันการเกิดปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจากการสแกนได้ค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Network Setting ค่ะ เราก็จะสามารถกำหนด time ได้ว่า ให้โชว์เนี่ยกี่ชั่วโมง หรือว่าlimit ที่จะโชว์ได้กี่วันนะคะ ซึ่งสูงสุดที่สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้ก็คือ 7 วันค่ะ ก็ตัว Network Discovery ก็จะมี ประมาณนี้ค่ะ ก็จะ ประโยชน์ของตัว SentinelOne Network Discovery เนี่ยค่ะ ก็จะสามารถช่วยในการมองเห็นค่ะ ไม่ว่าอุปกรณ์จะซ่อนอยู่ที่ไหน ไม่ใช่อุปกรณ์ในเครือข่ายของเราอะค่ะ ถ้ามีการเชื่อมต่อมาอย่างเครือข่ายของเราค่ะ ตัว Network Discovery ก็จะสามารถค้นพบมันค่ะ แล้วก็ยังมีการช่วยลดความเสี่ยงค่ะ สามารถค้นหาแล้วก็จัดการกับอุปกรณ์ที่ไม่ปลอดภัยได้อย่างรวดเร็วทันการค่ะ ก่อนที่มันจะกลายเป็นภัยคุกคามในระบบของเราค่ะ หรือว่า จะสามารถจัดหมวดหมู่อุปกรณ์ที่ซับซ้อนให้เป็นระบบได้ค่ะ มีการป้องกันแบบครบวงจรค่ะ เพราะว่า ตัว Network Discovery เนี่ยค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของแพลตฟอร์ม SentinelOne ที่สามารถทำงานร่วมกับฟีเจอร์อื่นๆของ SentinelOne ได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ได้เป็น license แยกซื้อเพิ่ม แต่ว่ามันรวมมากับตัว SentinelOne เลยค่ะ ก็ทั้งหมดของวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ